สุดเล็ด
เดี๋ยววันนี้เราจะไปใส่บังเอี่ยนนะ
บังเอียน
บังเอี่ยนบังเอี่ยน โอ้ดูในพรานเรานะครับนายพรานนายพรานของแท้
พันตู
พันตู
พันตูมิวสิก
โอ้บังลันบังลันนะครับ หากินแบบ บ้านๆนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็น
โครงไก่ซับ
โครงไก่สับ นะครับโครงไก่สับ เดี๋ยวนะครับยัดเข้าไปในท่อนะครับ ท่อนี้ก็เรียกว่าบังลันนะครับบังลัน เอาไว้ใส่ เอี่ยน หรือว่าปลาไหลนะครับใส่ปลาไหลนะครับวันนี้เดี๋ยว พาไปใส่ปลาไหลกันนะครับ เตรียมอุปกรณ์เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างครับ มียัง
ขาดบ่ได้คือเบียร์
ขาดบ่ได้คือ น้ำปะนะ นะครับเอา โครงไก่สับนะครับ ใส่บั้งนะครับใส่บั้งก็บั้งก็ทำจาก ท่อ PVC นะครับท่อ PVC สนุจังนิ้วนี่ใส่4นิ้ว
สองนิ้ว
เนี่ย2 นิ้วคือไงแท้2 นิ้วอีหลีนะท่อ2 นิ้วครับ ท่อ PVC 2 นิ้วยาวประมาณสัก80 เซน นะครับหรือประมาณเกือบเมตรหนึ่งนะฮะ
เม็ดหนึ่งพอดี
เตรียมนะครับเตรียมของพร้อมลุย วันนี้สิพาให้อยู่หากินแบบบ้านเฮา ใส่จากบังจะหนูมันนี่
ต้องหาบ้าง
25 บัง25 บังนะครับ
เด็กครับเมียบ่ต้องใส่ได้ครับถ้าแต่น้ำปาก
ในพัน
พันตูมิวสิก
ตูมิวสิก <laughs> พันตูมิวสิก ครับ โอ้ยดู
พาไปลุยป่า นี่คือการมักโครงไก่ครับ เพราะว่า มือเนี่ยทอดครับมือ <laughs> มักไปทอดมือ คือมักแต่มันต้องมักใช้บัง
ถอด ถอดโครงไก่
ทอดโครงไก่ ทอดโครงไก่สับ
ไม่ได้ถอดปลาไหลนะ
ทอดโครงไก่
ก็เอา โครงไก่นะครับที่เราสับเอาโครงไก่ที่เราสับนะครับใส่เข้าในบั้งเลยนะครับประมาณสัก1 หยุมมือ1 หยุม1 หยุมมือ ใส่เข้าไปเลยนะใส่เข้าไปเลย ใส่ไปสักหนึ่งนิ้วมือ พอได้กินนะ
พอได้กิน บ่ต้องใส่หลาย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหมายกันเด้อพี่น้อง ว่าหมายมันสิเป็นจังได นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูหมายกันนะครับหาอยู่หากินแบบ บ้านเรานะครับบ้านเฮาอยู่ทางภาคอีสานอยู่มุกดาหารนะครับ ดู พันตูมิวสิกนะครับจัดให้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปใส่บั้งปลาไหลกันนะครับบั้งปลาไหล25บั้งกันนะฮะ วันนี้ไปกับน้องนะครับไปกับน้อง ตูมิวสิก <laughs> นี่ครับแบกไปแล้วนะครับบั้งปลาไหล โห สุดยอด นะครับ ใส่ใกล้ๆนะครับใกล้บ้านนี่แหละ คลองใกล้บ้านนี่แหละครับใส่บั้งปลาไหลนะฮะ เดินผ่า ไรอ้อยนะครับไรอ้อยเคยรัก นี่ครับในพรานเรานะครับแบกไปแล้ว ครับ แบกบั้งไปแล้วนะครับในพรานตู่มิวสิก ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับตอนแรงๆนะฮะตอนแรงๆเลย สวยงามนะครับดูครับบรรยากาศโอ้ย ครับเดี๋ยวเราไปดูหมายกันนะครับว่าสภาพหมายจะเป็นยังไงสำหรับ หมายบั้งปลาไหลของเรานะครับวันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไป